ครับสวัสดีครับที่นี่จังหวัดพิษณุโลกวันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 มีนา 2568 นะครับตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหลังจากที่ผมเจอเหตุการณ์มาแล้วนะครับก็คือเหตุการณ์คล้ายกับการแผ่นดินไหวนะครับผมยืนอยู่ที่ทำงานเนี่ยแหละครับยืนอยู่เอ้าตอนแรกผมก็คิดว่าผมเป็นลมเอ้ามันไม่ใช่นะครับแล้วผมก็เดินมาดูที่คลองเนี่ยครับคือน้ำเนี่ยมันกระเพื่อมนะครับถ้าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นก้อนหินตกหรืออะไรต่างๆนะครับมันจะกระเพื่อมแค่นิดเดียวแต่เนี้ยทั้งคลองเลยนะครับดูสังเกตจากผักตบชวานะครับมันจะส่ายไปส่ายมาเลยเนี่ยผมก็โอ้โหเพิ่งจะเคยเจอแล้วครับจุดที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือแถวแถวหัวรอก็คืออยู่ในเมืองนั่นเองแล้วก็มีคนโทรมาหาผมนะครับว่ารู้สึกเหมือนกันไหมว่าแผ่นดินไหวนะครับก็คือตอนนี้ทั้งเมืองพิษณุโลกเนี่ยครับรู้สึกกันโดยทั่วไปเลยก็คือแถวเซ็นทรัลเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อต้นปีหรือยังไงเนี่ยก็คือมีแผ่นดินไหวที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นครั้งที่2นั่นเองตอนที่เหตุการณ์มันเกิดนะครับก็ตอนประมาณเวลาโดยประมาณเนาะประมาณสัก บ่ายโมง 20อะครับก็ต้องคอยดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อีกหรือเปล่าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยครับ